สวัสดีค่ะป้าแมวอยู่สยามไอบี แยกเทพารักษ์ติดกับบริษัทซีเกตนะคะ คันนี้ก็คือ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สีจะเป็นสีแดงดำ เดี๋ยวป้าจะให้ดูรายละเอียดเลย เอาตรงไหนก่อนดีเอ่ย เอาตรงนี้ก่อนดีไหม นี่ก่อนลำดูลำตัวก่อนเลยนะ ดูบั้นท้ายก่อนเลยโอเค ดูบั้นท้ายก็คือตรงนี้ เอ้า ตรงนี้จะเป็นที่เสียบอะไรอ่ะ กุญแจป่ะ อ๋อ นี่จะเป็นที่เสียบกุญแจนะคะ อ่า ที่เสียบกุญแจ อันนี้ก็โช้คซ้ายขวา อันนี้ ล้อจะเป็นล้อ ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็ก ก็ตรงเนี้ย ตรงนี้ที่เห็นเนี่ย ลูกโซ่ค่ะ ลูกโซ่ แล้วนี่พักเท้าของคนซ้อน นะคะ แล้วรุ่นนี้นะป้าบอกก่อนนะ เขาแต่งมาใหม่ แต่งเสื้อ แต่งลาย แต่งเปลี่ยน แต่งชุด แต่งตัวมาให้มาใหม่เลยแหละ จะใหม่ๆได้ไงนี่ดูลายเขาซะก่อนนี่ เว็บ แล้วลายเขาดูดีๆ ชัดๆเลย นี่เห็นไหมเขาลายเขาแต่งลายลายเก๋มาก เดี๋ยวป้าต้องใส่แว่นดูเหมือนกัน เนี่ยป้าอธิบายไม่ถูกดูเอานะคะที่ป้าชี้ นี่ เห็นไหมมีแดงมีดำตัดแล้วลวด แล้วตรงนี้เขาเป็นลวดลายนะคะ เห็นไหม เสื้อแต่งเสื้อแต่งตัวแต่งมาใหม่หมด นะคะ ตกแต่งมา นี่อันนี้ก็เป็น ขาตั้งคู่ ขาตั้งคู่ อันนี้ขาตั้งเดี่ยวนะ ขาตั้งเดี่ยว อันนี้ก็คือ เกียร์นะคะ เกียร์ จะขึ้นเกียร์หน้าจะเท่าเกียร์สองหรืออะไรก็ว่ากันไป ตามคนขี่มอเตอร์ไซค์เขารู้แหละ ป้าไม่ต้องพูดมากหรอกฮอนด้านี่โลโก้ ป้าพูดมากเดี๋ยวมันผิดถูกไป เดี๋ยวป้า ป้าโดนลุมสกาม นะคะ นี่หัวใจ หัวใจอยู่ตรงนี้ ไล่ไล่มาตรงนี้เลยรอบมาตรงนี้ นี่ตรงแก้ม แก้มเห็นไหมคะ แก้มเขาก็ตกแต่งใส่เสื้อ ใส่นี่เห็นไหมลาย ลายสวยมากเก๋มากมาใหม่นะคะ แล้วดูนี่บางโกนล้อเลอะอะไรนี่ ล้อแม็กนะคะ เดี๋ยวป้ามาทางนี้ก่อนไฟนี่ สวยไหม นี่ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงข้างหน้านี่เขาทำทำหล่อนะป้าว่าหล่อนะเนี่ย หล่อตรงนี้หน้าผากเขาก็เป็นสีแดง ส่วนตรงหูตรงกระจกเนี่ยนะซ้ายขวาป้าเรียกหูแล้วกันเนาะเนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะคะ ส่วนกระจกก็เป็นสีดำต่อจากที่กระจกหรือหูมา ตรงนี้ที่จะเป็นไฟเลี้ยวนี่เขาจะทำเป็น ปูดออกมานะคะตรงไฟเลี้ยวนี่ปูดออกมาเห็นไหมเนี่ยโอเคเนี่ย นะคะแล้วตรงนี้ตรงหน้าผากก็เป็นสีแดง แล้วตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยไฟนี่ ไฟเอ่อไฟหรือไฟ daytime นี่ตรงนี้เขาจะเป็น แอล อี ดี นะคะ อืม แอล อี ดี เดี๋ยวป้าจะเปิดไฟให้ดูโอเคเปิดไฟให้ดูเลยดีกว่านี่ไฟหน้านี่ก็เป็น แอล อี ดี นะคะแล้วส่วนตรงเนี้ยไฟหรี่แต่กลางวันมันจะดูไม่ค่อยชัดไฟหรี่ก็จะอยู่นี่เห็นไหมคะ นี่ไฟเลี้ยวก็นี่ตรงเนี้ยเปิดเลี้ยวซ้ายไว้แหละนะคะ โอเคได้ดูไฟ แอล อี ดี ค่ะไฟหน้าโอ้โห เหมือนเพชรเลยเหมือนเพชรเลยตรงเนี้ยมองเข้าไปตรงนี้ นะมาตรงนี้ตรงอกตรงใจตรงนี้เลยหน้านี่ ศูนย์หัวใจอยู่ตรงนี้ อันนี้เบรกหลังนะคะเบรกหลังเหยียบ อันนี้สตาร์ทเท้าสตาร์ทไม่เขาไม่เรียกสตาร์ทตีนนะป้าชอบที่ท่อท่อไอเสียหรือลำไส้ใหญ่น่ะ เขาจะมีนี่โครเมียมครอบไงมันหรู มันทำให้หรู หรูแล้วก็โอเคแต่งตัวแต่งหล่อมาแล้วนี่ โชคเชิกเขานะคะแล้วมาดูไฟเลย มาดูไฟชมไฟนี่เลยค่ะเห็นไหมไฟเลี้ยวไฟ ไฟหลังเขานี่ไฟทับทิมโอเค ไฟท้ายเห็นไหมสวยไหมไฟเลี้ยวแล้วตรงนี้รู้สึกจะเป็น เป็นไอ้ที่ครอบเขานี่ก็เป็นสีสีขาวนะตรงเนี้ยส่วนไฟท้ายตรงนี้ส่วนมากแน่นอนเขาจะเน้นสีแดงเพื่อความเด่นสะดุด เพื่อความเตะเตะลูกตาเตะตานั่นแหละ ง่ายๆนี่หงายเงิบหงายเงิบเขาก็เป็น ดำนะคะ ดำกับเบาะเบาะนี่ก็เป็นเป็นดำท่อนเดียว ท่อนเดียวค่ะ เอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวป้าจะเปิดให้ดูนี่เห็นไหม โอเคอ๋อนี่เติมน้ำมันจะอยู่นี่ เติมน้ำมันเครื่องมืออยู่นี่ แล้วตรงนี้ก็ ใส่หมวกกันน็อกเนาะ โอเค หืม ไม่ได้หมวกกันน็อกใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ก็เก็บไอ้นี่แล้วกัน ไอ ใส่มะพร้าวสักใส่มะพร้าวอ่อนสักสองสามลูกก็ใส่ได้เนาะปลาลงปลาร้ายังไม่ไปต้องใส่หรอกเพราะช่วงตอนนี้อากาศมันเริ่มร้อนเดี๋ยวกลิ่นมันจะออก ซื้อมะพร้าวอ่อนสักสองสามลูกใส่ได้นะคะนี่นะมะพร้าวน้ำหอมโอเคเดี๋ยวป้าปิดแล้วนะ ป้าปิดตรงนี้ให้ก่อน อันนี้ก็คือคันเร่งนะคะคันเร่งเบรกหน้าปุ่มสตาร์ทก็จะอยู่นี่แหละแล้วหน้าจอหน้าปัดเดี๋ยวนี้เขาทำมาใหม่นะคะ เป็นดิจิตอลเดี๋ยวป้าจะเปิดให้ดูเดี๋ยวนะปุ๊บนี่ไงเห็นไหม นี่ดิจิตอลดิจิตอลเห็นไหมคะ แล้วนี่ไฟ นี่ไฟไฟหรี่ไฟสูงไฟต่ำ นี่แต่เป็นเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็อยู่นี่แหละนะคะ อืมปุ่มสตาร์ทป้าบอกยังเดี๋ยวป้าจะสตาร์ทให้ดูนะ นี่ไงโอเค นี่สตาร์ทแล้วเห็นไหมสวยไหมสีเขียวสีน้ำเงิน นะตัวเข็มตัวหนังสือจะสีขาวเห็นไหมคะ เพื่อความสว่างใสโปร่งใสนะคะโอเคป้าปิดให้เขาแล้วนะ สตาร์ทปุ่มนี้นะคะเวลาปิด กุญแจปิดค่ะบิดมาทางซ้ายเลยโอเครุ่นเนี้ยป้าใช้ได้เพราะมันคันเขาไม่ใหญ่เทอะทะมากเพราะป้าตัวเล็กโอเคนะคะสนใจตามมาเลยค่ะสยามไอบีแยกเทพารักษ์นะคะค่ะและอย่าลืมกดติดตามป้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะตามมาค่ะเดี๋ยวป้ามีอีกหลายๆคันให้ดูตามป้ามาเลย